โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมโอแบงค์นะและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Vanguards นะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำระบบ craft กับระบบ EVO นะครับซึ่งผมรู้สึกว้าวกับเกมดีมากครับว้าวไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะ มาที่ EVO ครับคุณผู้ชม มาดูในส่วนของ EVO ก่อนนะก็คือตัว Mystic จะ EVO ได้หมดเลยนะครับ Legendary จะ EVO ไม่ได้นะครับ N2 นะคุณผู้ชมกด Select ครับ เราจะบอกเลยว่าเอ้ยใช้อะไรบ้างนะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมก็สามารถคลิกไปที่ไอเทม EVO นะเขาก็จะบอกเลยว่าเอ้ยไอเทมชิ้นนี้ drop จากไหนครับ อย่างเช่นเป็น ลูกแก้วเนาะ Shadow Trek อันนี้นะฮะ ก็บอกเลยว่า drop จาก ด่าน Double Dungeon Legend Stage 2 ครับ เนี่ย อันนี้ก็หาได้จากไหนบ้างครับ ได้จาก Challenge ได้จากการ craft ครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ใช้ EVO ตัวไหนบ้างครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งดีมากๆครับคุณผู้ชม Drop TH มีไก่ตันและกล่องสุ่ม map Anime Defender ราคาถูก มีตัวละคร Mythic และ Secret ที่รอให้คุณเป็นเจ้าของ และไอเทมอีกมากมายในราคาสุดคุ้ม สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยปลอดภัย 100% ก็ลองสุ่มโกโจงบ 49 บาทได้รหัสเลยนะ แต่เกลือไม่มีโกโจ โอกาส 5% จัดอีกกล่องมาดูกันจะออกไหม ได้โกโจทุกคน 2 กล่องคุ้มอยู่ DC Shop มีไก่เพชร ไก่เวลเริ่มต้น 15 บาท รวมถึงตัวละครอัปเดตใหม่ทุกตัว มีเพชรแบบเทรดเข้าตัวขายด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหาเว็บ DC Shop ได้เลยต้อง DC Shop เท่านั้น ส่วนตัวละครที่ EVO ง่ายนะผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคุณผู้ชม เบจิต้าครับ ง่ายจะใช้ถั่วเซียนนะ ถั่วเซียนที่ได้จากด่านกิกกี้ครับ แล้วก็ดาวนิดๆหน่อยๆฮะ แต่ดาวเกมนี้ใช้เยอะอยู่นะ ใช้10ใช้35ใช้15เลยนะ ดาวลุงมันใช้12อยู่แล้วครับ ถัดไปครับระบบ craft ครับคุณผู้ชมซึ่งดีมากๆนะคุณผู้ชม เราสามารถ craft เรียกว่าดาวอ๋อเกมนี้เรียกว่าหินขอไปครับ craft หินเนาะหิน EVO นะคุณผู้ชมก็คือมีทั้งหมดอยู่2 4 6 6 สีนะครับ ชมพูฟ้าแดง เหลือง ม่วงแล้วก็ rainbow ครับลุงนั่นเองครับ และที่ผมชอบคือแล้วคุณผู้ชม คือการ craft พวกหินต่างๆที่ไม่ใช่ หินลุงนะคุณผู้ชมดูมันใช้อะไร มันใช้หินสีเขียวครับ เห็นปะ หินสีเขียวครับ ซึ่งมันดียังไงคุณผู้ชม ก็คือปกติครับการที่เราจะหาหิน มา evo ตัวละครใช่ไหมมันสามารถหาได้จาก challenge ครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ จะบอกเลยว่า drop อะไรบ้าง อ่ะ เนี่ยครับ จะบอกหน้าห้องเลยว่า drop อะไรบ้าง ซึ่งมันติดปัญหาตรงที่แบบว่า challenge เกมนี้มันยากมากคุณผู้ชม โซโล่แบบลำบากมากครับ คุณต้องลง ผมยังต้องลงกับเพื่อนเลยฮะโซโล่ลำบากมากครับ บอกเลยว่ายากโคตรๆนะ แต่ว่าเรามีอีกหนึ่งวิธีครับ ก็คือนี่เลยครับคุณผู้ชม มาหาในส่วนตรงนี้ฮะ มาที่ Story นะคุณผู้ชม ไปกันที่ Legend Stage ครับ คือมันสามารถหาได้จาก Legend Stage ป่ะ drop 100% นะคุณผู้ชม ทุกด่านเลยนะ หินเขียวเนี่ย แล้วคุณจะลงอะไรฮะ โอกาส drop ก็ตั้งแต่ 1 ชิ้น 1 3 ชิ้นนะ ซึ่งข้อดีของการหาหินเขียวใน Legend Stage คืออะไรคุณผู้ชม มันสามารถ AFK ได้ครับ คุณสามารถใช้ทั้ง AFK และใช้ Auto Click เนาะ มันจะเป็นเวอร์ชัน Emulator หรือว่ามือถือครับ หรือว่าจะเป็น Tiny Task ในคอม หรือจะเป็น Macro ใน Emulator ครับ ก็สามารถ AFK ได้ครับ ซึ่ง เราไม่ต้องมากดมือเราไม่ต้องฟาร์มหลังคนหลังแข่งครับผู้ชม ซึ่งมันดีมากครับ ซึ่งผมก็ไป AFK ในโหมด Legend Stage ด่าน 2ด่าน 2 เรียบร้อยครับคุณผู้ชม นี่ผมก็ได้มาทั้งหมด 101 ชิ้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไป craft กันเลยฮะ ตัวละครแรกที่ผมแนะนำนะผู้ชมที่หลาย ๆ ท่านสอบถามมาเนาะแล้วผมก็ไปถามหลายท่านเขาบอกว่า ให้อีโวเป็นซองจินวูก่อน ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเก่งยังไงนะคุณผู้ชม แต่เห็นเขาเชียร์เป็นซองนะ ตัวต่อมาก็จะเป็นฮันเตอร์ชาครับแต่ผมสนใจตัวนี้มากนะโอบิโตะ เขาบอกว่ามัน buff มา น่าสนใจมาก ผมเอาเป็นซองกับฮันเตอร์ชาก่อนเลยแล้วกัน ก็มาดูที่ของ craft ครับว่าใช้อะไรบ้างครับ ซองผมครบแล้วนะ ออฟ 12 ชิ้น หินเขียว 30 หินเหลือง 10 ครับ แล้วก็หินชมพู 12 แล้วหินลุ้ง 1ส่วนวิธีการแรกครับก็คลิกเลยแล้วก็ใส่จำนวนครับ แต่อันนี้ใส่ไม่ได้ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ก็กด craft เลยแล้วกัน ก็จะหักไปนะ คุณผู้ชมสามารถคลิกรัวก็ได้นะ ดูนะผมคลิกให้ดู นี่ครับ เมื่อเรา craft เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็มาที่ Evo ต่อครับ เลือกตัวละครที่ต้องการครับ เลือกเป็น ซองจินวู กด Evo เลยครับคุณผู้ชม โอ้ 15,000 แล้วพี่ นี่กด preview ดูได้ก่อนนะว่าได้อะไรบ้างครับ ได้ไป 35% ครับ ได้2 passive ใหม่แล้วก็ skill กดฮะใช่ไหม Active Ability Evo Load ฮะ มีแอนิเมชันด้วยคุณผู้ชม เอาเรื่อง เท่จัดครับ โอ้มีของรางวัลด้วยเหรอ แต่ดูซิว่า มีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ มี Equip Cosmetic ด้วย อ๋อ ถ้าเกิดเป็นร่าง Evo จะใส่ Cosmetic ได้ โอ้ เจ๋งว่ะ ไหนคุณผู้ชมดูซิว่ามีความสามารถอะไรโดดเด่นบ้าง damage จากเท่าไหร่นะ 800-900 เพิ่มไป 2,000 เฮ้ย ผมไม่ได้ดู damage ก่อนหน้าเลยมา passive มีอะไรบ้างคุณผู้ชม passive แรกอยู่เหมือนเดิมนะ เก็บ stack 0.1% ต่อ 1 ฮิตครับ สูงสุด 40% passive ที่ 2 เป็น Necromancer ครับ อัปเกรด 8 ฆ่ามอนจะได้รับ Shadow Army อ๋อจะมีทหารเงากีกี้ 15 ตัวแล้วก็ Shadow Knight 5 ตัวKing of the Shadow อัปเกรด 8 เพิ่ม damage 2.5% สูงสุด 25% ก็คือจะ summon ลูกกระจอกได้แล้วก็มีการเพิ่ม stack damage เพิ่มขึ้น โอเคเฮ้ย ก็ถึงว่าอยู่ให้ evo ตัวนี้ก่อนครับ โอ้ มา summon มอนได้นี่เองครับ มาเดี๋ยวผมไป evo Hunter ชาต่อเลยแล้วกัน แต่ผมชอบเบจิต้าว่ะ ผู้ชมผมชอบเบจิต้า คือมันเบจิต้ามันลด cooldown ไง เดี๋ยวดูความสามารถเบจิต้าดิ โอ้บวกแค่ 20% damage Final Flash New Passive เอา Hunter ชาแล้วกัน ใช้เป็น blue 12 นะ blue ขาดอีก 6 แล้วก็ อะไรเนี่ย ม่วงขาด ม่วงขาด 9โอ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมต้องไปลง challenge ก่อน โอ้ เฮ้ยครับเลยครับไปเลย อะไรฮะ มันใช้อย่างเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ ใช้อย่างละ1เองคุณผู้ชม กดคราฟเลยฮะ ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ เดี๋ยวไป FK ใหม่ได้ครับ ใช้เป็นโอ้ไม่พอคุณผู้ชมเพราะว่าผมต้องเอาหินเขียวมาคราฟเป็น ฟ้ากับม่วงต้องไป FK ใหม่ครับ ก็ได้แค่นี้นะคุณผู้ชมตัวเดียว โอ้โหหมดหินเขียวเท่าไหร่ เป็นร้อยอ่ะเออร้อยกว่ามั้งไม่ได้คำนวณเหมือนกันครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปแนะนำระบบ EVO และระบบคราฟนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมชอบระบบคราฟมากเลย <laughs> คือเราแค่ไปหาหินเขียวไป AFK มาคุณผู้ชมแล้วก็มาคราฟเป็นหินสีอื่นได้เลย เราไม่ต้องไปลง challenge อันยากลำบากครับ ซึ่งแบบ ระบบคราฟเกมนี้มันสะดวกมากครับ เพียงแค่เราไป AFK หินเขียวนั่นเองครับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ